แม่ ดีจริงๆเลย สวัสดีวันนี้เราก็จะมาสอนหา เอ่อแบชของตัวของเอ่อดริวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซอลเบตไททันล่างอัปเกรดนะ คือถ้าไม่มีแบตนี้คุณก็ซื้อมันไม่ได้อะไม่รู้ใครจะซื้อเหมือนกัน อย่างแรกให้เลือก แผนที่ทะเลทราย แล้วผมบอกตามตรงเลยว่าอัปเดตเนี่ย ผมจะต้องเก็บมากกว่า หกหมื่นหนึ่งพัน point เพื่อปลดล็อกไอ้สามตัวเนี่ย เนี่ย ไอ้สามตัวเนี่ย ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยเป็นอันเก่าเว้ย ไอ้ไททันเทสลาเนี่ย เออ มันเป็นอันเก่า เออ หกหมื่นเอ้ยตายพอดี โอเค อย่างแรกให้เลือกกด Drill Woman อย่างที่สองน่ะ คุณเห็นโหมดความตายใช่ไหม ถ้าวิ่งไปตรงสุดขอบตรงนั้นเว้ย แล้วก็วิ่งเลยไอ้น้อง วิ่งไปให้ถึงนะ เราจะเห็นประตูอยู่ตรงนู้นนะ โอเค แล้วจากนี้ให้เราเปิดประตูเว้ย เปิดประตู แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย ทีนี้ มันจะโหลดนิดนึง ก็วิ่งไปเลย ไปด้วยความรวดเร็ว คลิปนี้คลิป speedrun นี่ไง ฐานใบเลื่อยศูนย์หนึ่งหรือฐานดิวแม่เอ้ย ฐานซอเบตที่หนึ่งโอ้ยทำไมมันมืดจังวะ
ได้เวลาเพิ่มแสงแล้วไอ้น้องเอ้ย
ช่างเหอะ ก็พอถึงขั้นตอนนี้อย่าไปคุยกับตัวอะไรเลยนะ ก็ให้หาเลยนะ ที่แรกก็คือตรงนี้ ที่ใกล้ที่สุดนะนะ เอามาแล้วก็ โอ๊ย ต้องอยู่มืดจังวะ โอเค พอเข้าตรงนี้ปุ๊บก็จะไปที่ต่อไปก็คือที่ร้านของพี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่ดิวแม่เฮ้ย เอ้ย เกือบละ นี่เอาแบตเตอรี่เลย กู๊ดบาย ต่อไปก็จะ อยู่ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเลย พอทุกคนเก็บมาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนนะครับ เก็บกุญแจมาด้วย คีย์มันสำคัญนะ โอ้ ติดบั๊กอีกแล้ว โอเค คุณจะเอาใส่ก่อนก็ได้นะ แต่ผมจะไม่เอาใส่ก่อน เพราะว่าอะไรสักอย่างหนึ่งขี้เกียจนะ มา ทีนี้ คุณได้กุญแจแล้วใช่ไหม คุณก็เอามาปลดล็อกไอ้นี่ แล้วก็ถือมันเอาไว้ แบตเตอรี่ เลื่อย อ่ะ คุณถือเลื่อยอยู่ใช่ไหม ทีนี้คุณก็ไป ตรงไหนวะ ตรงนี้ตรงนี้ อ่าทีนี้เราก็แก้เลื่อยตรงนี้ แล้วก็เอามา แค่นั้นแหละ แล้วจากนั้นก็ ปีนขึ้นไปข้างบนนะ ก็ไอ้จ้า เอ้ากูจะปีนขึ้นไปอีกฝั่งทำไมวะ เฮ้ยปีน เออปีนเสร็จแล้วก็ กระโดด แล้วก็ปีน แค่นั้นแหละ แล้วก็เอามาเลยอีกอันน่ะ แค่นี้ก็ครบแล้วไอ้น้อง ไปเลย เติมพลังงาน แล้วก็ ตรงนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้คุณก็จะได้แบต นี้มาแล้วนะ โอเคแค่นั้นแหละสำหรับคลิปนี้ โอ้ทำไมภาพมันมืดจังวะ ทุกคนมองเห็นผมหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่า ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ ใช่เอา ซาวเบไททันมาจบคลิปนี่แหละบ๊ายบายถ้าถ้าคลิปนี้ไม่ถึง หนึ่งพัน วิวนะผมจะไม่ทำคลิปต่อ ตลอดกาลด้วยไอเวน ช่วงนี้คลิป วิวตกตกไม่รู้เป็นอะไร ท่านผู้ชมที่รักที่หายไปหมดเลย อะไรนะติดตามหกร้อยคนล่าสุดดูประมาณยังไม่ถึงร้อยเลยเวน